อ่าครับครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมแบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินเหมือนเดิมครับ นี่เราก็มาอยู่กับบ่อเดิมครับนะ ก็วันนั้นคือวางดินไม่ได้ครับ รอแห้งอีกนิดนึงครับแล้วก็ วันนี้มาเก็บครับเก็บงานนะ นี่ครับ ดูครับผลงานครับคุณปู่นะ กับบุ้งกีสั่นๆคอนๆครับ <laughs> นี่ ก็จะปิดบ่อแล้วครับ เก็บงานครับรับทรัพย์กลับบ้านครับ นี่ก็ อืม นะฮะ ก็อย่างที่เคยบอกครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมครับทำไม่ได้ทำให้ได้ครับ แต่ขอใจเย็นๆครับ คือวันนั้นคือมันวางดินไม่อยู่ครับ เอาคันลงก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ เพราะมันเอ่อ หนักมากครับเพราะ มันเป็น ขี้ตมเลยครับ ขี้ตมเป็นน้ำๆเลยครับไม่ เอาคันออกก็แล้วอะไรก็แล้วครับ ไม่อยู่ครับ ไม่ต้องรอให้ มันอยู่ตัวครับมันแห้งแล้ว ให้มันแห้งแล้วก็ค่อยมาแต่งใหม่ครับ ตอนนี้ก็เก็บแล้วครับเก็บงานแล้วครับ ก็ไม่ได้รีดข้างนะครับ ไม่ได้รีดข้างครับ แต่เอาดินมาเสริมคันครับเพราะกลัวตัวนี้ มันจะไหลครับ เพราะว่ามัน ซุดกันแบบปีต่อปีครับไหลดินสไลด์กันปีต่อปีนะครับ คือมันจะมีดาดทรายของมันครับนะ อันตรายครับวางก็ไหลครับมันไหลนะ ชมกันยาวๆครับชมไปบนไปครับ เริ่มเก็บงานแล้วครับ เมื่อก่อนก็เป็นที่นาครับ มาทำเป็นฟิชชิ่งพาร์คนะครับสองบ่อครับ เอาดินไปถมตรงที่ทำบ้านนั่นนะครับ เอาดินไปถมตรงนั้นครับ ครับคุณปู่ มาชมความแรงของคุณปู่กันหน่อยครับ <laughs> ผู้ไหลครับ อ่า ไม่ร้อนไม่โหลดครับ ใช้งานดี ก็ เปื้อนครับ งานเปื้อนครับ ก็ไม่ล้างครับ <laughs> รอให้จบงานนี้แล้วค่อยล้างครับ อันตรายครับ ไม่อยากล้างบ่อยครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อครับ มาลุ้นระอึกกันครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ นี่ ไม่ครับ โชว์ควันนิดหน่อยครับ <laughs> โอ้ รับประกันได้เลยครับว่าตัวเดินแรงครับ คันนี้ ตัวเดินแรงมากครับ ก็ทำงานไปสาม สามครึ่งวันนะครับ <laughs> ครึ่งวันนะครับ แต่เข้ามาสามครั้งแล้วครับ ครั้งละครึ่งวันครับ ก็วันนี้ก็ มาปิดบ่อให้เขาครับ อู้ ไม่ ร้ายกาจครับคุณปู่ แรงดีไม่มีตกครับ อ่า ที่จริง เอ่อ แก ได้เอาน้ำทิ้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามาเจอพายุฝนครับ น้ำเต็มบ่อเหมือนเดิมครับ อืม คุณปู่คันเก่าครับ ชมกันยาวๆครับ ทำงานแบบนี้นี่ โอเคหรือเปล่าครับ หรือว่าช้าไปครับ ธรรมดาครับ เมื่อก่อนนี่แทบไม่ดิ้นเลยครับ ซีลหัวใจรั่วไม่เดินอีกครับ <laughs> ฝ่าฟันมาเยอะครับคันนี้ ตอนนี้ทำมาได้ก็เยอะพอสมควรครับ แต่ก็ยังเหลือ เอ่อ เก็บแน่นนะครับ ก็ระบบ ระบบอะไรก็ดีครับ ทำมาหมดแล้วครับ ยังมีช่วงที่ยังหลวมๆอยู่นะครับ ก็จะมีพวกบูชสลักนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ รถรุ่นนี้ ยอมรับได้เลยครับ ปัญหาแทบไม่ค่อยมีครับ มีก็มีอยู่อย่างเดียวครับ คือปวดแขนครับนะ <laughs> คันนี้ใครไม่ลองไม่รู้นะครับ ต้องมาลองนะครับ ถึงจะเป็น control ลูกหมากนะครับ แต่ว่าไม่หนักนะครับ control ไม่หนักครับ เบาครับ ดู ดูครับ เดินแบบดิบๆก็ขึ้นนะครับ ครับประมาณนี้ control ไม่หนัก พูดได้เลยว่าก็ยังเบากว่าบางคันนะครับ ที่เป็น อ่า ระบบน้ำมันนะครับ หลังจากที่สัมผัสมานะครับ ก็จะมีลูกหมากบางตัวที่ยังหลวมอยู่นะครับ แต่ก็ทำไปหลายจุดแล้วครับ ได้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ <laughs> เป็นบ่อแล้วครับ นี่เขาจะเรียกว่าบ่อเจ้าปัญหาครับ ตั้งแต่ขุดครั้งแรกแล้วครับ จะมีปัญหาครับบ่อนี้ <laughs> มันวาง วางคัน slope ไม่ค่อยได้ครับ มันเป็นทรายครับ เลยทำให้สไลด์นะ นะพี่น้องนะ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เอาลงไปนะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ